EP ที่ 2 นี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการ MM ว่ามันสำคัญยังไง และวิธีการ MM ที่ดีนั้นจะต้องทำยังไงค่ะ คือถ้าคุณเป็นเทรดเดอร์ที่เทรดแบบนักลงทุนเนี่ย ฟ้าบอกเลยว่าคุณจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องการบริหารเงินทุน การบริหารความเสี่ยงก่อนเสมอ เพราะเรื่องนี้มันสำคัญมากนะคะสำคัญถึงขั้นที่ว่าต่อให้คุณเทรดแบบใช้อารมณ์เทรดแบบไร้สติเทรดแบบเหมือนวันนี้คุณคลุ้มคลั่งมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย แต่คุณให้ค่าให้ความสำคัญกับเรื่องของการ MM เป็นอย่างดีเนี่ย คุณเทรดใช้อารมณ์แค่ไหน พอร์ตคุณก็ยังไม่แตกเลยค่ะ จากประสบการณ์ตรงนี้ของฟ้านะคะ ก็คือต่อให้คุณเทรดแบบคลั่งแค่ไหน แต่ถ้าคุณรัก MM พอร์ตคุณก็อยู่รอดค่ะ แต่ฟ้าไม่ได้หมายความว่า เออ งั้น MM ดีแบบนี้ไม่ต้องฝึกหรอก mindset technical ทั้งหลายไม่ต้องฝึกอะไรทั้งนั้น ก็แค่ MM ดีก็รอดแล้ว คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เพราะถ้าต่อให้คุณ MM ดี แต่คุณสติหลุดบ่อยๆ คุณไม่มีความรู้ในจุดเข้าอ่ะ คือเดี๋ยวมันก็จะวนอ่างแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวได้ เดี๋ยวเสีย เดี๋ยวอะไรแบบวนไปวนมาไม่เลิกไม่ลานะคะ คุณก็จะไม่สำเร็จในตลาดนี้อยู่ดี เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปฟ้าย้ำเสมอว่าทุกส่วนสำคัญเหมือนกัน คุณจะต้องมีให้ครบทั้ง 3 ส่วนเพื่อประกอบร่างที่ฟ้าพูดไปแล้วใน EP 1 ก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้พอคุณเห็นความสำคัญของการ MM แล้ว คุณเห็นความมหัศจรรย์ของมันแล้วว่ามันดียังไงนะคะ มาดูกันค่ะว่าวิธีการในการ MM เนี่ยเราควรจะ MM แบบไหนที่ให้พอดีกับใจของเรา แล้วก็พอดีกับพอร์ตของเรานะคะ วิธีการ MM หลักๆ ก็ที่เห็นใช้ทั่วไปก็จะมีอยู่ประมาณ 2 แบบนะคะ แบบแรกเนี่ยเป็นแบบที่ฟ้าใช้ตอนที่เข้ามาเทรดแรก ๆ ก็คือฟ้าจะใช้จำนวนทุนที่มีอะค่ะ หารด้วย 20,000 ตรงนี้ เช่น สมมุติว่าเรามีทุนอยู่ 10,000 ดอลเราหารด้วย 20,000 ก็จะออกหลอตได้ที่ 0.5 หลอตคงที่แบบนี้ค่ะ ก็คือไม่ว่าคุณมีทุนเท่าไหร่เอาทุนใส่ลงไป แล้วก็หารด้วย 20,000 มันก็จะได้จำนวนหลอตออกมา แล้วในทุกๆ ครั้งที่คุณเทรดเนี่ย คุณก็จะได้เป็นหลอตคงที่อย่างฟ้ายกตัวอย่างไปพอร์ต 10,000 หาร 20,000 ก็จะเหลือหลอต 0.5 ทีนี้ทุกๆ ครั้งที่เทรดก็จะออกหลอต 0.5 ไม่ว่ากราฟจะอยู่ตรงไหน stop loss จะไกลแค่ไหน stop loss 1,000 จุดก็ออก 0.5 stop loss 500 จุดก็ออก 0.5 แบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นการเทรดแบบหลอตคงที่ไปเรื่อยๆ ข้อดีของตรงนี้เนี่ยเราก็จะไม่ต้องคิดเลขเยอะ จำง่ายๆเลยว่าเราออกหลอตเท่าไหร่ในแต่ละไม้ แต่ว่าข้อเสียคือเราจะไม่สามารถควบคุมได้ว่าจำนวนเป็นเงินนะคะเราจะเสียเท่าไหร่ในแต่ละไม้ เพราะบางทีถ้า stop loss 1,000 0.5 เราก็จะเสีย 500 ถูกไหมคะ แต่ถ้า stop loss แค่ 500 เราก็จะเสีย 250 มันก็เลยแบบเหมือนกับอัตราการเสียค่ะ เป็นจำนวนเงินอ่ะมันไม่คงที่ ฟ้าก็เลยตอนหลังฟ้าก็เลยเปลี่ยนมาใช้อีกแบบหนึ่งก็คือแบบที่ 2 แบบที่ 2 ก็คือเป็นแบบว่า กำหนดเลยว่าใน 1 ไม้อะเราจะเสียเท่าไหร่ อย่างตอนเนี้ยพอร์ตอะค่ะ 5,000 ดอลของฟ้า ฟ้ายอมเสียที่ 10% ของพอร์ต ก็คือ 500 เหรียญ ซึ่งไอ้ 10% ของพอร์ตอะเอามาจากไหน ก็คือเอามาจากที่ว่าใจฟ้ารับได้ว่าถ้าฟ้าเสีย 10% ของพอร์ต เสีย 500 เนี่ย ฟ้าจะไม่รู้สึกอะไร ฟ้ารับได้ เพราะฟ้ามั่นใจว่าถ้าฟ้าเสีย 500 เดี๋ยวไม้ต่อไปอะฟ้าก็ได้คืนเป็นพัน แล้วการแบ่ง 10% ออกมาเนี่ย มันก็เหมือนเราลองจินตนาการดูนะคะว่ามันเหมือนเราแบ่งเงินออกมาเป็น 10 กอง หมายความว่าถ้าเราแพ้ติดกัน 10 ครั้ง เราถึงจะพอร์ตแตก แต่ว่าฟ้ามั่นใจในระบบของตัวเองว่ามันไม่แพ้ถึง 10 ครั้ง ก็คือจากที่ทำ backtest มาดูสถิติมาเนี่ย มันก็ไม่เคยแพ้ติดกัน 10 ครั้ง แล้วก็จากที่ฟ้าลองเทรดมาเองเปลี่ยนมาใช้วิธีนี้ค่ะ ได้ประมาณ 2 ปีมันก็ไม่เคยติดลบเกิน 10 ครั้ง คือเต็มที่มันก็ติดแบบ 3 ครั้ง 4 ครั้ง คือไอ้แล้วไอ้3 ครั้ง 4 ครั้งเนี่ยมันไม่ได้เทรดตามระบบด้วยนะ มันเป็นแบบมีแบบช่วงจังหวะที่แบบว่าเราสติหลุดเข้ามาแทรกด้วย มันก็เลยเหมือนแพ้ติดกันหลายครั้งนะคะ แบบนี้ แต่ว่าเอาข้อดีก่อนนะคะ มันก็คือเราจะรู้ว่าเราจะเสียแต่ละไม้เนี่ยกี่ดอลเท่าไหร่ เป็นจำนวนเงินที่ชัดเจน แต่ว่าข้อเสียคือเราจะต้องแบบว่ามานั่งคำนวณ สมมุติว่าไม้เนี้ยเรายอมเสียที่ 500 แต่ไม้เนี้ย stop loss 1,000 เราก็ต้องเอา 500 มาหาร 1,000 มันถึงจะได้จำนวนหลอตออกมา เวลากดเราก็ต้องเหมือนแบบคอยคิดเลขตลอดเวลาคิดให้ไวอะนะคะ ก็คือเอา 500 หาร 1,000 ออกมาเป็น 0.5 แต่ถ้า stop loss 500 จุดอะนะคะ ก็เอา 500 หาร 500 มันก็จะออกได้ 1 หลอต หรือ stop loss 800 จุด เอา 500 หาร 800 อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะได้ออกมาเป็นจำนวนหลอต คือจำนวนหลอตอะมันจะไม่คงที่ แต่จำนวนเงินที่เสียคงที่ ทีนี้คุณก็ไปเลือกเอาว่าคุณน่ะชอบ stop loss แบบไหนมากกว่ากัน แต่ถ้าถามฟ้า ฟ้าแนะนำว่าให้เลือกแบบที่ 2 เพราะว่าฟ้าว่ามันคุมง่าย คือเรารู้ว่าเราจะเสียเป็นเงินเท่าไหร่ชัดเจนนะคะ ในแต่ละไม้เนาะ ทีนี้คุณก็มาดูว่าคุณน่ะจะใช้ stop loss กี่เปอร์เซ็นต์ เริ่มแรกเนี่ยคุณก็ไม่ต้องใช้ 10% แบบฟ้าก็ได้ ถ้าแบบวันนี้คุณเพิ่งหัดเทรดอะนะคะ คุณอาจจะใช้แบบ 3% หรือ 5% ก็แล้วแต่เลย บางคนอาจจะบอกว่า 5% เสี่ยง แต่สำหรับฟ้ามันไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้า 5% เนี่ย มันแปลว่าคุณน่ะจะต้องแพ้ติดกัน 20 ครั้งเลยนะ พอร์ตคุณถึงจะแตกถูกไหมคะ แล้วถ้าคุณแพ้ติดกัน 20 ครั้งขนาดนั้นน่ะ ระบบคุณก็ต้องเปลี่ยนแล้วแหละ มันคือคุณรับได้เหรอ เวลาเทรดแล้วแบบว่า มันแพ้ติดกันไปเรื่อยๆถึง 20 ทีอะ ใจเราไปแล้วนะคะ ใจเราน่าจะรับไม่ไหวแล้วกับการติดเสียติดกันขนาดนี้ ต่อให้คุณบอกว่าไม้ที่ 21 คุณได้แบบ 30R เลยอย่างเงี้ย cover ที่เสียทั้งหมดมา แต่กว่าจะไปถึงไม้ที่ 21 อ่ะ คุณน่าจะเหนื่อยไปแล้วนะคะ เพราะว่าระบบที่มันถ้ามันแพ้เยอะติดกันเป็น 10-20 ครั้งอ่ะ ก็ไม่ค่อย work สำหรับฟ้านะคะ ก็อยากแนะนำให้ลองเพิ่มเงื่อนไขหรืออะไรที่มันทำให้ระบบคุณอ่ะแพ้ติดกันน้อยลง แล้วก็ถ้าคุณเริ่มเทรดตอนเนี้ยอย่าเพิ่งรีบร้อนไปเติมเงินแบบ เป็นพันเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ต้องรีบร้อนค่ะเพราะอยากให้คุณตั้งใจเรียนตั้งใจหาความรู้ให้จบ ถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าจะไปลงเรียนที่ไหนไปลงเรียนคอร์สไหนคุณรอเรียนของฟ้าให้จบแล้วพอจบแล้วเนี่ยคุณก็ค่อยไปลองเทรดก็ได้มันยังไม่สายหรอกค่ะในเดือน2เดือนนี้ตลาดมันยังไม่หนีไปไหนมันยังมีโอกาสให้คุณทำเงินอีกเยอะแต่ช่วงนี้อยากให้คุณหาความรู้แบบจริงๆจังๆเริ่มเลยทุกเรื่องแล้วก็ฟ้าแนะนำว่าถ้าคุณเพิ่งเริ่มวันเนี้ยคุณไปเก็บตังค์มาเลยให้ได้สัก100เหรียญจะมาเติม10เหรียญแล้วเทรดอะไรเงี้ยคือฟ้ามองว่าบางทีมันน้อยเกินไปที่เราจะออกหลอตได้คุณอาจจะบอกเอาไปเทรดพอร์ตเซนอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะแต่สำหรับฟ้าคือ100เหรียญมันไม่เยอะเพราะว่ามันเหมือนกับวันเนี้ยคุณ100เหรียญมันคือประมาณ 3,500 ถูกไหมมันเหมือนกับคุณเอาเงิน 3,500 ก็คือจ่ายค่าคอร์สอะถ้าเสียไปคุณก็แค่คิดว่าถ้ามันแตกวันเนี้ย 3,500 ก็แค่คิดว่าจ่ายค่าคอร์สแต่ไอ้ 3,500 เนี้ยคุณต้องสัญญากับตัวเองว่าเติมเข้าไปแล้วอะคุณจะเทรดแบบคนที่ฝึกฝนมาแล้วคนที่มีความรู้จริงๆเทรดแบบ ฝึกฝนนะคะเติม100คุณออก 0.01 ไปก่อนไม่ต้องออกเยอะออกหลอตแบบขั้นต่ำที่เขาให้ออกได้เพื่อ test ว่าระบบที่คุณมี มันดีจริงไหมเพื่อเก็บสถิติว่าเวลาเราไปลงสนามจริงอ่ะ มันใช้ได้จริงๆหรือเปล่าฝึก 0.01 สัก3เดือนถ้าคุณไม่ต้องเติมเพิ่มเลยนะแปลว่าคุณสำเร็จละแล้วทีนี้ถ้าคุณอยากจะขยับหลอตอยากจะอะไรคุณเริ่มเก่งแล้วคุณก็ค่อยๆเพิ่มทุนค่อยๆขยับหลอตก็ได้แบบนี้ค่ะไม่ต้องรีบร้อนฟ้าอยากให้คุณเขียนมันออกมาค่ะว่าคุณน่ะจะใส่ทุนที่เท่าไหร่ค่าเทอมแค่ไหนที่คุณพร้อมจ่ายให้ตลาดเป็นการเรียนรู้ที่คุณรู้สึกว่าจ่ายไปแล้วมันโอเคอันเนี้ยมันเป็นค่าเทอมฉันจะไม่เสียดายที่คุณจะให้กับตลาดได้นะคะลองเขียนดูว่าจำนวนไหนเงินจำนวนไหนที่คุณจะเป็นพอร์ตตั้งต้นที่คุณยอมเสียได้ แล้ว stop loss ครั้งละเท่าไหร่ที่ใจคุณรับไหวไปเอากระดาษกับปากกามาเลยค่ะแล้วเขียนเพราะการเขียนเนี่ยมันจะทำให้คุณเห็นภาพในหัวชัดขึ้นเพราะการที่คุณแค่คิดอยู่ในหัวมันก็คือแค่คิดบางทีมันฟุ้งแต่เขียนออกมาเนี่ยมันจะทำให้คุณเห็นเลยว่าตัวเลขคืออะไรสิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรบ้างคุณต้องเลือกให้เสร็จนะคะ ให้สัญญากับตัวเองให้คำมั่นกับตัวเอง แล้วตั้งใจทำตั้งใจว่าวันนี้คุณจะเริ่มต้นเป็นเทรดเดอร์ที่ให้ค่าให้ความสำคัญกับการ MM เสมอ ฟ้าเชื่อว่าถ้าคุณตั้งใจ เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกคุณเลยค่ะ